โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน
เตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูนะคะก็จะมาสอนอ่านนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดการอ่านของระดับชั้นประถมวัยนะคะ เด็กๆคิดว่าการอ่านจำเป็นไหมคะ
จำเป็น
จำเป็น มันจำเป็นยังไงเอ่ย
เราไปดู
จำเป็นยังไงคะ การอ่าน
เรา มีความรู
มันจำเป็นยังไง
้
อ่ามีความรู้ทำให้อ่านอะไรได้
เอาไว้อ่านหนังสือ
เออทำให้อ่านหนังสือได้นะคะ เก่งมาก ใครที่ตอบครูบ่อยๆนี่เก่งมากเลย
หนังสืออยู่นี่
นะ อ่ะ ตอนนี้เรามาอ่านก่อนหนังสือที่คุณครูแจกไป ทุกคนเอานิ้วชี้ขึ้นมามือขวา อ่ะ เอาวางหนังสือวางไว้สิลูก หนังสือวางไว้กับพื้น เออ อย่าเอามาถือ อ่ะ อ่านก่อน อ่านตามคุณครู ทุกคนชี้ลูก
อ่าน
ชี้เลย อ่ะ อ่าน
อ่าน
อ่านเก่ง
อ่านเก่ง
ชี้ตามอย่างนี้ลูก ชี้ตาม อ่านเก่ง
อ่านเก่งอ่านเก่ง
พูดดี
พูดดี
อ่า อ่านเก่งพูดดี เห็นไหมเด็กคนนี้น่ารักไหม
น่ารัก
หน้าตาใสเลย ทำไมหน้าตาเขาสดใสอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว เพราะว่าเขามีความสุขกับการเรียนไง ใช่ป่ะ มีใครไม่มีความสุขในการเรียนบ้างไหม
หนู
อ้าว ทำไมอะลูก มันเป็นยังไงไม่มีความสุข
อยากอยู่บ้าน
อยากอยู่บ้าน เป็นเพราะเรา เป็นเพราะเราอยู่บ้านเป็นเวลานานไง เรา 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 เราติดโควิดใช่ไหม เป็นโควิดใช่ไหม โรคระบาดโควิดมันเกิด เราก็เรียนรู้แต่อยู่ในบ้าน เราก็เลยชอบจะอยู่ในบ้าน เพราะเวลาอยู่บ้านมันสบายไหม
สบาย
พ่อไม่เอาหนังสือมาเล่นนะลูก พ่อ ฟังครูปะเนี่ย ไม่ฟังครูก็เรียนไม่รู้เรื่อง แล้วเอาหนังสือมาเล่นไม่ได้นะ เก็บให้ดี วางหนังสือให้ตรง อ่ะ เราเรียนรู้อยู่กับบ้านจนเราสบาย เพราะเราคิดว่าการอยู่บ้านเนี่ย จะนั่งก็ได้ จะนอนก็ได้ จะตีลังกาเรียนก็ได้ หรือไม่เรียนเลยก็ได้
ไม่เรียน
ใช่ไหม
เรียน
ไหนใครไม่เรียนเลย ครูเอาใบงานไปให้ใครไม่ทำเลย มีไหม
ทำ
ทำ แล้วทำไม อ่า อ่ะ ทำ อ่า ทำดีมาก ทำ ใครทำดีมากนะคะ คือเราอยู่บ้านเราก็จะมีรู้สึกว่าเราสบาย มีความสุข ได้เล่นเนอะ อยากจะเล่นอะไรก็เล่นได้
ครูเก่ง
นะ เดี๋ยวพ่อแม่ก็
ไป
อ่า อะไรให้เธอดูแลให้เธอเต็มที่ แต่เวลามาเรียนปุ๊บมันเป็นเรื่องเรียนเนี่ย ทุกคนเริ่มรู้สึกว่า อุ๊ย ไม่ชอบเลย มันเหนื่อย มันอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ย การเรียนรู้เนี่ยคือการมาสนุกนะ
เรียนงานให้ก็ทำเหมือนกัน
ทำยังไงคะ
ก็เรียนไง
อ่า แล้วเรียนไหม
เรียนเรียนก็ได้ความรู้จะได้ไม่ต้องไอโดนไอ้มิจฉาชีพมันจับตัว
เรียนไหม มิจฉาชีพจับตัว
ใช่แล้วก็ไม่ต้องโดดเรียน
จับตัวไปไหนอะ อ๋อ เออ อ่ะ สรุปว่าทุกคนตั้งใจเรียนแล้วกันวันนี้คุณครูก็จะสอนให้อย่างเต็มที่ แต่ขอให้ทุกคนทำไมคะ ตั้งใจเรียนให้ดีนะคะอ่ะเปิดไป ครูบอกแล้วสารบัญมีความสำคัญเห็นไหมเราจะรู้เลยว่าเปิดหน้าไหนอ่าอันนี้หน้ารองปกนะคะก็คือภาพเด็กๆทุกคนเขามานั่งอ่านหนังสือกันเห็นไหม โอ้ยน่ารักจังต่อไปก็เป็นคำนำสารบัญ
แล้วหน้าขาว หน้าขาวๆนี่คืออะไรอ่ะ
อ่ะเปิดสารบัญหน้าที่ หน้าที่อะไรใครตอบครูได้บ้างที่เป็นเลขไทย
หนึ่ง
no
นี่ไง
no สารบัญหน้าที่อะไร
หนึ่ง
ใครตอบครูได้
No
สารบัญหน้าที่
หนึ่ง
ห้า
ห้า
ไหนพูดสิคะสารบัญหน้าที่ห้า
ห้า
อ่ะดูจากตรงนี้ลูกตัวมันจะบางนิดนึงห้าห้าดูจากตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะลูกนะเอานิ้วชี้ตามด้วย ทุกคนเอานิ้วชี้มือขวาขึ้นมาเลย
เปิดหน้านี้เหรอ
ทุกคนเอานิ้วชี้มือขวาขึ้นมาเลย เตรียมพร้อม บทที่หนึ่ง
บทที่หนึ่ง
พยัญชนะไทย
พยัญชนะไทย
สี่สิบสี่ตัว
สี่สิบสี่ตัว
อ่ะถ้าครูถามว่าพยัญชนะไทยมีกี่ตัว
สิบสี่ตัว
เท่าไหร่คะลูก
สี่สิบสี่ตัว
สี่สิบสี่พูดได้ชัดสี่สิบสี่
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่ตัว
สี่สิบสี่ตัว
อ่ะนั่งเรียนกับคุณครูให้เรียบร้อยนะคะ ไม่แหกแข้งแหกขานะคะใครเมื่อยให้นั่งขัดสมาธิได้แต่ไม่ให้นั่งกลางขาหรือแบะขาออกมาอย่างนี้ นะคะคุณครูต้องฝึกความเป็นระเบียบวินัยให้เด็กๆด้วยเราคุณครูฝึกตอนเนี้ย ฝึกความมีระเบียบวินัยให้กับเด็กๆตอนนี้เด็กๆทำได้ไหม ได้
เห็นไหม
แต่ถ้าโตไปแก่ไปแล้วเนี่ยเวลาฝึกระเบียบวินัยเนี่ยทำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าเคยชินกับการโดนฝึกมาอย่างนี้ นะคะบางทีบางทีพ่อแม่เราอ่ะทำตัวตามสบายอยากจะทำอะไรก็ทำผลสุดท้ายเป็นไงพอโตขึ้น ไม่มีวินัยไม่มีระเบียบนะคะ การมีระเบียบวินัยคือสิ่งที่นักเรียนทุกคนควรจะ
ต้องมีความรู้
<laughs> ควรจะมี
ความ
ไม่ใช่ต้องมีความรู้ควรจะมีอ่ะเห็นไหมครูพูดเนี่ยประมาณสิบคำสมยศก็ยังนั่งอยู่อย่างนั้นอ่ะ ที่บ้านนั่งบ่อยใช่ไหม ต้องปรับปรุงนะลูกเรามาอยู่ในสังคมหมู่มากแล้วเป็นนักเรียนเนี่ยเราต้องปรับปรุง ไม่มีใครเขานั่งเรียนอย่างนั้นกับครูหรอกลูก มันไม่น่ารักด้วยเนี่ยบางคนเนี่ยเนี่ย มีกี่คนเก้าคนใช่ไหม
พวกข้อหนึ่ง
แปดคนนั่งเรียบร้อยมากเลย อ่านิดาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงอ่านิดาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงขึ้นอีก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 อ่าโอเค อ่าตอนนี้ เรามาเริ่มอ่านกันพยัญชนะไทยมีกี่ตัวคอยมองด้วย เดี๋ยวหนังสือชี้นิ้วชี้ชี้เตียเตียตาม กอไก่
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
ขอขวด
ขอขวด
คอควาย
คอควาย
คอคน
คอคน
คอระฆัง
คอระฆัง
งองู
งองู
จอจาน
จอจาน
อ่าการอ่านหนังสือคุณครูบอกแล้วเทคนิคการอ่านหนังสือให้จำได้อย่าไปจำอะไรคะ
อย่าไปจำ
อย่าไปจำอะไร
อย่าไปจำที่ไม่มีอย่าไปจำที่ที่พ่อแม่เขาพูด
<laughs> ถ้าให้จำถ้าสิ่งดีๆก็ให้จำแต่ถ้าสิ่งไม่ดีก็ไม่ต้องจำที่พ่อแม่เขาพูดมันก็มีประโยชน์ใช่ป่ะซัน
นะ
อ่ะ อย่าไปจำภาพให้จำอะไร ให้จำอะไรเขาเรียกว่าตัวอะไร
ไก่
ให้จำตัวอักษรหรือพยัญชนะ
ไก่
นะคะอย่าไปชี้ตรงภาพให้ชี้ตรงตัวอักษรอ่ะลองอ่านเองซิเมื่อกี้คุณครูสอนแล้วลองอ่านเองซิ
กอ
อ่านนิ้วชี้ขึ้นมาก่อน
กอ ไก่
พร้อมยัง เด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอ้โหหมดแรงแล้วไม่ได้กินข้าวเช้ามาแล้วเนี่ยพอเด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ้าวพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว
เอาใหม่เด็กๆพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วหยิบนิ้วชี้ขึ้นมาเลยยกขึ้นมา อ่ะเริ่มหนึ่งสองสาม
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควายคอคนคอระฆัง งองูจอจาน
โอ้โห กดไลค์ very good very good แปลว่า very good แปลว่า
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากดีมากอ่ะเปิดสารบัญหน้าที่ อันนี้หน้าที่ห้าต่อไปก็ต้องหน้าที่อะไร
นี่ไง
หน้าที่หกเปิดสารบัญหน้าที่หก
นี่เปิดแล้ว
นะคะเปิดสารบัญหน้าที่หกวันนี้อ่านสองหน้าพอไม่ต้องอ่านเยอะเดี๋ยวเรียนเก่งเกิน
สองหน้าเหรอคะ
เออ เอาอ่านสองหน้าพอ
แล้วไม่รู้ว่าจะกลับบ้านตอนไหน
อ่ะ ยังไม่กลับหรอกลูกใจเย็นๆเดี๋ยวเรายังมีกิจกรรมให้ทำอีกเยอะ
นอนก่อน
อ๋อกันชัยจะกลับบ้านใช่ไหมได้วันนี้มีเรียนสนามด้วยเครื่องสนาม
อุ้ย
เดี๋ยวกันชัยกลับไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยเล่นเครื่องสนามกันแล้วกันเนาะ
เอาสิ
อ่า
เล่นด้วยเลยค่ะอยากเล่นค่ะหนูยังไม่กลับบ้านค่ะหนูเรียนเลย
อืมอ่ะ พร้อม พร้อม ดีมากค่ะอ่ะเปิดสารบัญหน้าที่สอง ทุกคนเปิดยังคะ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
เก่งมากค่ะ
เก่งค่ะหนูเปิดแล้ว
อ่ะ อ่านตามคุณครูจอจาน
จอจาน
ชอเอ้ยชอชิง
ชอชิง
ชอช้าง
ชอช้าง
ซอโซ่
ซอโซ่
ชอเชอ
ชอชิง
ยอหญิง
ยอหญิง
ดอชดา
ดอชดา
ตอประตัก
ตอประตัก
ถอฐาน
ถอ
นิ้วชี้ด้วยนิ้วชี้ถอฐานตรงไหน
ฐาน
เออนี่นี่
นี่หนูมาถึงนี่
ถอฐานใจเย็นเดี๋ยวก่อน
ฐาน
เพื่อนไม่เหมือนกันไม่เท่ากันลูกความรู้ ทอนางมนโท
ท
ทอพุทธเท่า
อ
นอเนน ดอเด็ก
รอเด็ก
อ่ะเอาแค่นี้พอเดี๋ยวเรียนเก่งเกินนะคะอ้าวต่อไป มาเริ่มเลยหนึ่งสองสาม
ชอชิงชอชิงชอชิง
อ่ะ เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ชอชิงชอช้างชอโซ่
ชอเชอ
ชอเชอ ยอหญิงยอดา ตอประตัก
อะไรเนี่ยนี่พระสวดศพหรือไงวะเนี่ยฮะทำไมต้องเร็วๆอะไรกันทำไมไม่พร้อมกันเลยอะลูก เอาใหม่เวลาคุณครูสอนครูก็สอนพร้อมกันนะ อ้าวหนึ่งสองสามจอจาน
ยอจาน
ชอช้าง
ชอชิง
อ้าวชอชิง
ชอชิง
ชอช้าง
ชอช้าง
ซอโซ่
ชอโซ่
ชอเชอ
ชอเชอ
ยอหญิง
ยอหญิง
ดอชดา
ดอชดา
ตอประตัก
ตอประตัก
ถอฐาน
ถอฐาน
ทอนางมนโท
นอนางโท
ทอพุทธเท่า
ทอผู้เฒ่า
นอเนน
นอเน
ดอเด็ก
ดอเด็ก
แล้วบางคนเนี่ยไม่เอานิ้วชี้นี่หมายความว่ายังไง
คุณครูคะหนูใช้นิ้วนี้
นะคะ นะคะ บางคนนี่ไม่เอานิ้วชี้ชี้ตามนี่หมายความว่าไง นั่งตาลอยแล้วห้อย น้ำลายไหลเยิ้มเชียว มันยังไงหมายความว่ายังไง
คุณครูเก่งคะหนูแล้วต้องโยนต้องไม่ชี้
ฮะ เออ ต้องชี้ด้วยสิ หนังสือเรียนนะ ไม่เอาเล่นนะข้อ คุณครูเห็นหนูเล่นหนังสือเรียนหลายรอบแล้ว หนังสือเรียนไม่เอาเล่น ไม่เอามาเคาะ ไม่เอาพับพับไปพับมา เดี๋ยวมันทำไมคะ
ค่ะ
มันขาด มันขาด
ยับ
เราต้องรู้เรื่องด้วยนะคะ
ยับ
อ่ะ สองหน้า อ่ะ ลองอ่านเอง เมื่อกี้หน้าเมื่อกี้ผ่านแล้ว หน้าที่ห้าผ่านแล้ว หน้าที่หก อ่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม
ชอชิงชอช้างชอโซ่ชอเชอ
ชอเชอ ไม่ใช่ชอกะเชอ ชอเชอเฉยๆลูก
ชอ
ชอเชอ
เชอ ยอ
ยอหญิง
หญิง ดอชดา
ดอชดา
ตอประตัก
ตอประตัก
ถอฐาน
ถอฐาน
ทอโท
ทอนำมุนโท ทอพุทธเท่า
เท่านอเน
นอนเนน
ดอเด็ก
อ่า เก่งมาก ส่วนใหญ่ได้ ส่วนใหญ่อ่านได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอ่านอันนี้ใหม่ วันนี้ให้กลับไปบ้านนะคะ อ่านสองหน้านี้ อ่านหน้าสารบัญหน้าที่ห้ากับสารบัญหน้าที่หก สองหน้าเท่านั้นนะคะ บางคนเนี่ยพ่อแม่ช่วยเหลือจนเคย พอช่วยเหลือเราแล้วทำไม เราทำไม
แล้วก็ไม่ทำเลย
เออ เราก็ไม่ทำเลย ทำอะไรก็ไม่เป็นเลย ใช่ไหม
หนูบอกว่าเสร็จ
ทำไมอ่ะ พ่อแม่ พ่อแม่ พ่อ อย่างนี้นี่พ่อแม่ทำให้ทุกอย่างอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยพ่อแม่รังแกฉันนะ เพราะบางทีเนี่ยเราต้องรู้จักการที่ช่วยเหลือตัวเองด้วย ใช่ไหมคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ทำไมคนถึงทำไม่เป็น ทำไมเด็กๆบางคนถึงทำอะไรไม่เป็น
ก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย
อะไรคะ
ถ้าให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย
เออ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอยู่บ่อยๆ จนเราไม่รู้จักการเรียนรู้ไง บางครั้งเนี่ยพ่อแม่เราก็ควรจะช่วยเหลือพ่อแม่ ทำในสิ่งที่ทำได้ ไหนยอมรับมาสิใครที่พ่อแม่ทำให้ทุกอย่างเลย
ไม่
โอ้โห ยกมือคนแรกเลย
หนู
ต้องให้ทำเองบ้างลูกนะคะ
ทำเองครับ
ถ้าทำเองจะเก่งเร็ว
หนู
อ่าใครอยากทำเองต้องจะเก่งเร็วใครที่พ่อแม่ทำให้เนี่ยก็จะจะไม่เก่งแล้วทำไมไม่บอกพ่อแม่ล่ะคะ
ครูเก่งคะหนูทำเอง ไม่เก่ง เก่งคะหนูทำเอง
หนูทำเองได้ไหม
ครูเก่งครับผมทำเอง
อ่าถ้าใครทำเองจะเก่งนะคะ
ครูเก่งค่ะหนูคะหนูทำแม่ให้หนูทำอยู่ตลอด
อ่าใช่เราควรที่จะทำเองช่วยเหลือตัวเองบ้างเป็นบางครั้งนะคะแล้วเราจะทำให้เราเนี่ยเอ่อใช้ชีวิตได้ในสังคมพอโตขึ้นมาปุ๊บทำอะไรเองก็ไม่ได้เพราะว่าเราทำไมอ่ะ เราให้แต่พ่อแม่ทำให้ นะคะถ้าช่วยเหลืออะไรพ่อแม่ได้ก็ช่วยอย่างเช่นเนี่ยการเปิดหนังสือเนี่ยเมื่อกี้คุณครูสังเกตดูอ่ะบางคนเปิดทีโอ้โห ห้าหน้าหกหน้าแล้วจะเจอหน้าเหมือนที่คนอื่นเขาเขาเขาเรียนไหมอ่ะ ไม่เจอเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเปิดทีละหน้าเห็นไหม
เราก็ต้อง อ่าเราก็ต้องเปิดทีละหน้า
เปิด
เปิดทีละหน้าและสังเกตสารบัญอ้าวตั้งใจฟังด้วยสิลูกทัน
ครูเก่งค่ะหนูขอไปเขียน
ทันตั้งใจฟัง เขาเรียกว่าอะไรคะ
ภะคะวะ
อ่า
ภะคะวะอุจจาระ
อ่าไปค่ะ อ่าก็เปิดทีละหน้าไปเรื่อยๆค่ะอ่าตอนนี้คุณครูบอกว่า อ่าหนังสือเล่มนี้ นะคะ อย่าเพิ่งลูกใจเย็นเพื่อนไปอยู่นั่งลงก่อน เพื่อนไปอยู่ไม่ใช่เห็นเพื่อนไปแล้วอยากจะไปมั่ง เพื่อนไปอยู่เดี๋ยวรอเพื่อนเข้าก่อนอ่ะตอนนี้ฟัง หนังสือเล่มนี้ ให้เอากลับบ้านแต่ ห้ามลืมไว้ที่บ้านต้องทำไมคะ
ต้องเอามาโรงเรียนค่ะ
เอามาโรงเรียนทุกวันเอามาโรงเรียนทุกวันไว้อ่าน
แต่หนู
และ
ครูเก่งคะหนูบอกแม่
อ่าขีดเขียนได้ไหมในนี้ขีดเขียนอะไรได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เก็บไว้เก็บไว้อ่านมันเป็นหนังสือแบบฝึกหัดอ่าไอ้หนังสือหนังสืออ่าน
เขียนเลข
ไม่ใช่หนังสือแบบฝึกหัดอย่างนี้
เขียนเลขก็ไม่ได้
ถ้าอันเนี้ยหนังสือแบบฝึกหัดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหนังสือแบบฝึกหัด
ครับ
เอาไว้ขีดเขียนได้
ที่บ้านผมมีกระดาษเปล่าๆเอาไว้เขียน
เก่งมากเยี่ยม
รถข้อครับ
กดไลค์เลย
ครูครับครูครับน้องนี่น้องสาวมันชอบวาดรูปน้องสาวมันชอบวาดรูปอ่ะ
เขียนข้อ
อ๋อก็ดีสิจะได้เป็นศิลปิน
ครูครับค่ะครูเนี่ยหนูอ่ะหนูมีสมุด ตั้งเยอะมีสามอันแล้วหนูก็เอาไว้เขียน
อ่ะค่ะเก่งมากค่ะ
ครูครับ
ค่ะ
ที่ว่าผมมีกระดาษเปล่าๆเอาไว้วาดรถข้อ
อ่ะโอเควันนี้คุณครูให้การบ้านไปอ่านกี่หน้าเด็กๆทุกคนตอบสิ
สองหน้า
อ่าสองหน้าอ่านเองได้ไหม
ดอก
อ่ากลับไปบ้านไปเปิดหนังสืออ่านเลยดูสิคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายวันนี้คุณครูเขาสอนอะไรมาเราก็ทำไมคะ
บอก
อ่านไปเลยนั่งอ่านไปเลยนะคะพ่อแม่เราทำงานปู่ย่าเราทำงานเราก็อ่านให้เขาฟังอ่านหลายๆรอบก็ยิ่งเก่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะสอนอีกสองหน้านะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ไหนทวนสิคะ
สี่สิบสี่ สี่ตัวสิบสี่ตัว
ฮะ
สิบสี่ตัว
สิบสี่เหรอ
ได้ คุณครูคะหนูเขียนเองแล้วค่ะ
ใช่ไหม เพื่อนๆว่ายังไงถูกไหม
สี่ตัว
เท่าไหร่คะ
สี่สิบสี่ตัว
อ่ะทุกคนปรบมือให้พบพรหน่อย เก่งมาก อ่ะพระพรตอบดังๆสิคะว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ
สี่สิบสี่ตัว
สี่สิบสี่ตัวพยัญชนะไทยก็คือตัว
สี่สิบสี่ตัว สี่สิบสี่ตัว
ก็ รู้แล้วรู้แล้วสี่สิบสี่ตัว ก็คือตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเองนะคะ เราจะอ่านหนังสือได้ เราต้องรู้จักพยัญชนะก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะมีสระอีก
ครูแต่ขาตรงนี้สมุดกอไก่
นะคะ เก่งมากค่ะอ่ะ ปิดสมุด ปิดสมุดนะคะ ทุกคนปิดสมุด
ต้องปิดแล้ว
อ้าว กราบลงไป กราบลงไป บอกว่าขอให้หนูเรียนเก่งๆนะคะ
ขอให้หนูเรียนเก่ง
อ่า อ่า สาธุ นี่อย่าข้ามสมุด อย่าฉีกสมุดนะ อ่ะ ทุกคนเก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะ เก็บสมุดใส่กระเป๋าค่ะ
เออเอาไปไปก่อน